ไปหาน้องๆมีใครตอบได้บ้างไหมคะ มีใครตอบได้ไหม ถูกต้องค่ะปรบมือให้น้องด้านหน้าด้วยนะน้องอะไรคะ น้องชื่ออะไรคะ ฉุยฉายปรบมือให้น้องฉุยฉายด้วย หักคะแนนอีกเพราะว่าฉุยฉายไม่แขวนป้าย หักคะแนนไป10คะแนน มีทั้งหมดอยู่10คะแนนหมดแล้วนะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะถอดยศลดมานะละทิฏฐิคราวนี้ได้เวลาที่เราจะมาสำรวจดูตัวเรา วิชานี้แม่ใหญ่ม้อยไปค้นพบอยู่ที่แยกราชประสงค์ เมื่อปีที่แล้ว ไม่ได้ไปชุมนุมอะไรทั้งสิ้นอย่าเพิ่งหัวขวน แม่ใหญ่ม้อยก็ไปฟ้อนไปรำตามภาษาเหมือนกับออกรายการคนค้นคนในขณะนั้นตอนบ่ายที่หน้าศาลพระพรหมแม่ใหญ่ม้อยกำลังฟ้อนกำลังรำอยู่แต่ปรากฏว่าวันนั้น บ่มีอารมณ์ ศิลปินมันเหมือนกับการวิ่งว่าวกว่าว่าวมันจะขึ้นลงบน วันนั้นว่าวรู้สึกว่าจะแขว่งไปแขว่งมามันไม่ได้ลงบนสักทีไอ้เราก็คิดในใจเอ๊ะทำไม จินตนาการนะรถกำลังวิ่งอยู่สี่แยกราชประสงค์ กันให้ควักเลยแต่ว่าแม่ใหญ่ม้อยยืนอยู่เกาะกลาง เพราะว่าอยู่ริมไม่ได้เทศกิจไล่ ตำรวจก็ไล่แม่ค้าก็ไล่เป็นบุคคลที่ลูกบ่ต้องการ แม่ใหญ่ม้อยได้หาที่สิงสถิตให้เจ้าของเอาอยู่เกาะกลางถนนมงคลสิกลับไปข้ามไปกราบพระพรหม แล้วคราวนี้ก็เลยยืนเป็นอนุสาวรีย์อยู่เพราะว่าอารมณ์